เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับก็หลังจากที่พวกเรานะครับได้มาถึงที่บ้านของคุณลุงอับดุลกอนีปราศอาพาธเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้พักผ่อนกันตามอัธยาศัยสักเล็กน้อยแล้วตอนนี้ก็เข้าสู่ในช่วงของอดีตนะครับอดีตของบ้านครัวนะครับก็ตอนนี้เรามาอยู่กับ คุณลุงอับดุลกอนีปราศอาพาธนะครับขออนุญาตเรียนถามคุณลุงอับดุลกอนีสักเล็กเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวของคุณลุงครับว่า
ครับครับ ครับครับ ครับ
คุณลุงช่วยแนะนำตัวทักทายคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับคุณลุงครับตอนนี้คุณลุง
ครับ
อยู่กับใครครับที่บ้านหลังนี้
หลังนี้เป็นบ้านลูกสาวครับลูกสาวครับลูกสาวผมนะ
อ๋อ
แล้วก็ ผมก็มาบ่อยมาเยี่ยมเยียนที่บ้านนี้ประจำ
ครับ
ครับ
แต่ครับก็คือแต่บ้านอีกบ้านหนึ่งที่ที่คุณลุงลุงอยู่คนเดียวหรือเปล่าที่อีกบ้านหนึ่งที่ซอยสิบเอ็ดอะครับ
อยู่กับ ภรรยาผมแล้วก็ลูกๆหลายๆคน ลูกชายลูกสาว
อ่า
ครับอยู่ที่บ้านเนี่ยครับ
ครับภรรยาคุณลุงอยู่ไหมครับ
อะไรนะ
ภรรยาคุณลุงอยู่ไหมครับแนะนำแนะนำมาให้หน่อยไม่รู้หลายคนเหลือเกินตอนนี้ตาลายหมดแล้ว
อยู่ครับอยู่ครับ อ่ะ อยู่ครับอยู่ครับ
อ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับอ๋อ
เชิญ มามา อ่ะมามา เดี๋ยวมามามา อ่า นั่งดินั่งดินี่นี่
อ่านี่นะครับ
เอา
อ๋อนี่ภรรยาคุณลุงใช่ไหมครับอืม
ครับครับฮัจญามาเรียม
ฮัจยาชื่อฮัจยามาเรียม
มาเรียมป่า
ปราศอาพาธเช่นเดียวกัน
ป่าป่าสมาครับครับ
ครับสลามอะลัยกุมครับฮัจยามาเรียมครับอ่าฮัจยามาเรียมเป็นสัปปุรุษของมัสยิด jamiul ค็อยรียะห์ด้วยหรือเปล่าใช่ไหมครับโอ้โหทั้งคู่เลยว่าไปแล้วก็ทั้งครอบครัวเลยทีเดียวนะครับก็อ่าอยากจะถามข้อมูลนิดนึงว่าแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ครับครับ
บ้านครัวในอดีตสมัยก่อนเนี่ยอ่าคุณลุงคุณลุงมีมีญาติพี่น้องทางทางไหนบ้างนามสกุลอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่ที่อยู่กันทุกวันเนี้ยครับ
ไม่ความข้างนอกด้วยใช่เปล่า
ใช่ใช่ข้างนอก
ครับ พี่น้องผมก็มีบ้านครัวก็มีหลาย หลายหลายคนด้วยกันนะฮะ อย่างก็ พี่น้องนามสกุลมีพวก ยะลางวง
ยะลังวง
ดาราฉาย
ดาราฉาย
แล้วก็ อะไรวะดาราฉาย
ปราศอาพาธ
ป่าสาพาธ
อ่า
ดาราฉาย
อ่า
ครับ
เยอะทีเดียวนึกกันยาวถ้าว่าไปแล้วก็นึกกันยาวนะเพราะว่ามีมีอยู่หลายหลายส่วนหลายหลายที่ที่ว่าแยกย้ายกันมาอยู่ใน
หลาย หลายหลาย หลายตำบลนะ
ชุมชนข้างนอกย่านมีนบุรีก็มีใช่ไหมครับแล้วแล้วก็บ้านครัวนี่ก็คือส่วนหนึ่ง
มีมีก็มีก็มี ครับครับ
ที่ยังอยู่กันทุกๆวันนี้
ครับครับ
อย่างวันอีดต่างๆคุณลุงก็ก็มาก็มาพักผ่อนญาติพี่น้องก็จะมารวมตัวกัน
ครับครับ
ใช่ไหมครับอ่า
ครับ
แล้วปกติแล้วบ้านครัวในอดีตนะครับคุณลุงได้ได้อ่ามีมีส่วนร่วมที่ทำอะไรเกี่ยวกับที่ที่คุณลุงชอบใจไหมครับในในอดีตในสมัยอดีตในในบ้านครัวครับ
ผมโดยมากจะผมจะทำที่มัสยิดเนี่ยมันคือของที่มัสยิดเช่น น้ำประปาน้ำประปาเสียเนี่ยผมจะทำให้อะไรอะไรไฟฟ้าเสียแล้วก็มีงานมัสยิดผมจะติดไฟ ทั่วไปอะไรแล้วก็ ทำติดน้ำประปาทำนอกประปาหลายๆอย่าง
ถึงว่าที่เราสงสัยกันครับคุณผู้ชมว่าเอ๊ะสมัยก่อนเอ๊ะทำไมไฟตรงนี้เสียปุ๊บสักพักหนึ่งมาอีกวันหนึ่งมีคนมาช่วยซ่อมแล้วประปาเหมือนประปาน้ำรั่วล่อท่อรั่วอย่างเงี้ยก็สักพักหนึ่งไม่กี่วันก็มีคนมาซ่อมแล้วก็หาตัวยากจริงๆเราไม่รู้ว่าแต่ก่อนใครเพราะปกติแล้วที่หลายๆคนนะครับอาจจะเห็นคุณลุงอับดุลกอนีเนี่ยอยู่ที่มัสยิด jamiul คอยดียะห์ก็อาจจะเห็นว่าคุณลุงคนนี้เป็นใครหลานๆหลายๆคนเด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะสงสัยเพราะว่าจะเห็นคุณลุงเนี่ย ทุกเวลาละหมาดเลยเวลาอย่างอย่างเช่นเวลาซุบฮ์อย่างเงี้ยก็จะเห็นคุณลุงมานั่งอะไรเอติกัฟที่มัสยิดก่อนแล้วนะครับในก่อนช่วงที่จะถึงเวลาละหมาดซุบฮ์แล้วก็กิจกรรมมัสยิดหลายๆกิจกรรมคุณลุงก็ได้มีส่วนร่วมแล้วก็มีส่วนที่ช่วยที่จะเสียสละพัฒนาในส่วนของของมัสยิดใช่ไหมครับจนถึงตอนนี้มีลูกหลานที่ยังช่วยเหลือมัสยิดอยู่ด้วยเช่นกันตอนนี้ก็ยังไม่เลิกใช่ไหมครับ
ครับครับครับ ยังครับยังช่วยกันเลย
<laughs> ยังช่วยอยู่แล้วแต่ก่อน
ทักช่วยกัน
แล้วแล้วป้ามาเรียมครับ ชอบไหมครับเห็นคุณลุงแบบว่าชอบให้แกทำใช่ไหมเงี้ยไม่กลัวแกเหนื่อยเหรอครับ
เหนื่อยก็ช่างเขาแต่จะได้บุญลูก
เราได้บุญใช่ไหม ปกติจะเห็นไม้เขาเรียกว่าอะไรไม้ไม้ตุกะหรือไม้ไม้เท้า
ไม่ ไม่ทานมะกะ
อยู่ด้วยใช่ไหมตอนนี้ยังมีอยู่ด้วยหรือเปล่า
มีฮะมีฮะ
เอาไว้ทำอะไรครับคุณปกติคุณลุงจะถือไปที่มัสยิดด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่ครับ
มีไหมมีไม้มีไม้มาป่ะมีไม้ป่ะเอ่ย
มีมีฮะ
อยู่ไหนอยู่ไหนเอามาโชว์หน่อย
อยู่
อยู่ข้างหลังนะแชป
อยู่แล้วเลย
ปกติเนี่ยปกติคุณลุงที่ถือไม้เนี่ยที่พวกผมอาจจะเด็กๆหลายๆคนอาจจะไม่โอ้โหไม้เชิญครับไม่ผมต้องอยู่ไกลๆหน่อยนะครับเพราะว่ากลัวกลัว กลัวปกตินี่ไม่ได้เอาเอาไว้เอาเอาไว้ยันพื้นแต่เอาเอาไว้ฟาดเอาไว้ฟาดเด็กดื้อใช่ไหมครับ
เปล่าครับสำหรับยันเราไปทำมัสยิดเพราะว่าผมและร่างกายไม่ปกติไม่ความว่า
อ๋อครับ
ปวดเข่ามาอะไรมั่งเพื่อยันเดินเดินทางไปมัสยิดนะครับ
อ๋อก็คือก็ใช้ไม้ช่วยๆไปโอ้โหโอเคครับอีกหน่อยผมว่าอีกหน่อยก็คงจะมีลูกหลานนี่ครับเข็นรถไปถึงส่งถึงที่เลยแล้วก็มาถึงบ้านเลยใช่ไหม
ช่วยช่วยไปครับ อิสลอฮ์ครับ ครับครับครับ
ครับผมก็แล้วแล้วคุณลุงในในอดีตนะครับในในส่วนของอดีตตั้งแต่ที่ผ่านมาได้ยินฉายาของคุณลุงที่มี ชาวบ้านครัวหลายๆคนนะครับที่เขาพูดถึงว่าอ๋อบ้านไหนบ้านจากรณีจากรณีไหนอ่ะอ๋อที่เขาเป็นจ่าอ้าวผมก็สงสัย
ครับ
น้องๆหลายๆคนทุกคนก็สงสัยว่าทำไมถึงเรียกคุณลุงว่าจ่ามาจากไหนอะครับ
ก็เป็นผมเป็นทหารนะฮะเป็นทหารทหารบกแต่ผมก็ได้จ่ามานะครับครับ
อ๋อ
แล้วก็ อะไร เขาก็เขาก็เรียกผมว่าเรียกจ่าจ่ามาเรื่อยมา
เรียกจ๋ามาเรื่อยๆใช่ไหมครับอืมแล้วแล้วคุณป้ามาเรียมอะครับได้ข่าวว่าขนมอร่อยอร่อยนี่ที่บ้านก็ก็มีชื่อเสียงอยู่พอสมควรไม่ทราบตอนนี้กำลังกำลังมีกิจการด้านขนมอยู่หรือเปล่าครับ
ครับครับครับ
ทำจ้ะ
ทำ
ทำอยู่
แล้วมาแกง
ตั้งแต่สมัยไหนแล้วครับ
ตั้งแต่มาอยู่กับลุงเลยจ้ะ
คุณลุงปีปีปี
ประมาณ
มีอะไร
เก้าเก้าเก้าสี่
เก้าสี่
เก้าสี่กี่ปีแล้วล่ะ
สองสี่เก้าสี่โอ้โหก็นี่ก็ต้องเท่าไหร่จะหกสิบปี
อ่าหกสิบปี
เอาเป็นว่าจนลูกหลานเต็มบ้านจนถึงขนาดนี้เลยทีเดียวก็ว่าได้
หกสิบ ครับครับ ครับ
นะครับก็อืมแล้วปกติแล้วเนี่ยทำนอกจากทำขนมแล้วอ่าเขาบอกถ้าบอกว่าขึ้นชื่อว่าอยู่ในชุมชนบ้านครัวเนี่ยแต่ละบ้านหรือทุกครัวเรือนเนี่ยต้องไม่น่าจะหนีคำว่าผ้าไหม
ใช่ครับ
ผ้าไหมตรงนี้มีส่วนร่วมกับการทำผ้าไหมมากน้อยเพียงไหนครับ
ก็ที่บ้านก็ดูมากจะไม่ได้ทำเองแต่ว่ารับเข้ามาอย่างพี่สาวก็มารับเข้ามาทอเลยทอเป็นผ้าไหมผ้าม่วงนะแล้วก็นี่ก็ แฟนผมก็ กอไหมกอไหมผมก็ย้อมไหมอะไรเงี้ย
อ๋อย้อมด้วยแล้วกอด้วย
รับ ครับรับจ้างก็ทอ
ครับแล้วเครื่องกอพูดถึงยังอยู่ไหมครับพูดถึงเครื่องกอหรือว่า
อยู่
ทั้งบอกพัง
พวกเนี้ย
<laughs> มันหลายปีแล้ว
อ๋อด้วยความที่ว่า
อยู่
เก่าความเก่าแก่ของมันก็ถือว่าปกติแล้วคือแบบก็ยังก็ยังจะกออยู่แต่ว่ามันค่อนข้างจะพังคือไม่อยากจะยกมาใช่ไหมครับ
ครับครับ ครับครับครับ
<laughs> โอเคครับผมก็